ค่ะ สวัสดีค่ะท่านรองคะ อยากจะให้ท่านรองพูดถึงรายละเอียดมาตรการของรัฐบาลที่มีของขวัญเตรียมไว้ให้ประชาชนเรียกว่าจัดเต็มปี หกสิบหก นี้หน่อยค่ะ
ก็เป็นทุกหน่วยราชการแล้วก็ทุกหน่วยงานที่อยู่ภายใต้กำกับของแต่ละกระทรวงนะคะเขาก็เตรียมของขวัญมาให้แต่เชื่อว่า สามสี่ชิ้นที่เป็นที่ ติดตามของพี่น้องประชาชนอยู่ก็คือชิ้นแรกช็อปดีมีคืนปี หกสิบหก นะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นการ ที่ ประชาชนเก็บใบเสร็จ เอ่อเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า
ใบกำกับภาษี
ใบกำกับภาษีค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบกระดาษหรือว่าแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
ซื้อของจ่ายจริงในกรอบวงเงิน สี่หมื่น บาทเก็บใบกำกับภาษีแล้วก็นำไปลดหย่อนภาษีได้ใน ปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็คือไปลดหย่อนเอาตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทีนี้ช่วงเวลาของการจับจ่าย ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงสิบห้ากุมภาพันธ์ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ต้องอธิบายนิดนึงนะว่าปีที่แล้วอะค่ะเราก็มีของขวัญชอบดีมีคืนปีภาษีหกห้าเหมือนกันก็คือเริ่มเมื่อหนึ่งมกราคมถึงสิบห้ากุมภาพันธ์ต้นปีปีนี้นะคะ
ครับ ฮะ
แต่ว่ากรอบวงเงิน แค่ สามหมื่น บาทแต่ปีนี้เนี่ยให้ส่วนเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทแต่ หนึ่งหมื่น ที่จะนำไปลดหย่อนภาษีนั้นต้องขอใบกำกับภาษีในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เพื่อเป็นการ ดึงดูดให้ผู้ประกอบการเนี่ยเข้าสู่ระบบภาษีอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
อ๋อ
และเวลาที่ ประชาชนนำใบกำกับภาษีแบบอิเล็กทรอนิกส์ไปยื่นกับกรมสรรพากรก็ไม่ได้ยากอะไรเพราะว่าท่านก็โดยมากก็ยื่นผ่าน ระบบอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้วอะค่ะ
อืมครับ
อืมค่ะ
เขาก็จะส่งเข้าทางอีเมลอะค่ะ
เท่ากับ ครับ ฮะเท่ากับว่าสมมุติผมไปใช้จ่ายสี่หมื่นบาทเนี่ยสามหมื่นเนี่ยจะเป็นบิลใบเสร็จกระดาษก็ได้แต่อีกหนึ่งหมื่นเนี่ยจะต้องเป็นอิเล็กทรอนิกส์ไม่งั้นจะหักได้แค่สามหมื่นอันนี้ถูกต้องไหมฮะ
ค่ะในสามหมื่นแรกจะเป็นกระดาษหรือเป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้เหมือนเหมือนทุกปีที่ที่เคยทำมานะคะแต่ว่าถ้าอยากได้เพิ่มลดหย่อนอีกหนึ่งหมื่นอันนี้ให้ขอเป็นอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
ครับ ฮะ อ่าเท่านั้นนะครับครับแล้วเห็นว่าปีนี้มีพิเศษด้วยนะครับทุกปีเนี่ยเรื่องของเอ่อเติมน้ำมงเติมน้ำมันเนี่ยลดหย่อนไม่ได้ปีนี้ได้ใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ค่ะปีนี้นี่นะคะในเรื่องของภาษีน้ำมันอันนี้คือเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบินไอพ่น
อ๋อครับ
ที่เป็น ที่ใช้สำหรับเครื่องบินเอ่อรับส่งผู้โดยสารนะคะ
ครับ
นี้จากปกติที่เก็บอยู่ที่ลิตรละสี่บาทเจ็ดสิบสองสตางค์เนี่ยตอนนี้ลดเหลือยี่สิบสตางค์เท่านั้น
ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของมาตรการที่ดูแลผู้ประกอบการสายการบินนะคะเพราะว่ารัฐบาลก็มีการ ลดภาษีสรรพสามิตตรงนี้อยู่เพื่อไม่ให้ไปเป็นภาระแล้วไปขึ้นราคาค่าตั๋วเครื่องบินกับพี่น้องประชาชนนะคะ
อ๋อครับเอ๊ะ
ค่ะ
ช็อปดีมีคืนเนี่ยสินค้าที่เข้าร่วมมาตรการเนี่ยนอกจากพวกเอ่อสินค้าโอทงโอท็อปแล้ว ผมไปเติมน้ำมันเนี่ยจะได้จะได้ลดไหมครับเรื่องของการลดหย่อนภาษีฮะ
โอท็อปไม่ได้นะคะก็
อ๋อไม่ได้เหรอครับ
สิบหมวดสินค้าที่ไม่ได้รับการลดหย่อนภาษีคือเหล้าเบียร์ไวน์ยาสูบซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์
ฮะ ครับ
เรือนี้ไม่ได้นะคะหรือจะเป็นพวกค่าบริการหนังสือพิมพ์ที่อยู่ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์อันเนี้ยไม่ได้
ฮะ ครับ
คือซื้อของในระบบออนไลน์อ่ะได้แต่ท่านก็ต้องขอใบ กำกับภาษีมาแต่ถ้าเป็นออนไลน์ที่เป็นนิตยสารหนังสือสิ่งพิมพ์อันนี้ไม่ได้นะคะที่จ่ายรายเดือนรายปีแบบนี้รวมถึงค่าที่พักในโรงแรมที่จ่ายให้กับผู้ประกอบการเนี่ยค่าที่พักเนี่ยนำใบเสร็จมาลดหย่อนภาษีไม่ได้แต่ว่าถ้าท่านไปทานอาหาร
อืม ครับ อืม
ในโรงแรมแล้วขอใบกำกับภาษีอันนี้นำมาลดหย่อนภาษีได้ค่ะ
ครับ
อืม
ช่วยฉายภาพให้เห็นหน่อยครับสินค้าและบริการที่เข้าร่วมมาตรการช็อปดีมีคืนเนี่ยมีอะไรบ้างครับที่เป็นใกล้ๆตัวเราเนี่ยฮะ
โอ้ก็ของประจำวันที่ใช้เสื้อผ้าปากกาเอ่อแฟบอะไรแบบเนี้ยนะคะได้หมดไปซื้อได้ในห้างสรรพสินค้าร้านค้าปลีกร้าน เล็กๆต่างๆขอให้เขาเป็นผู้ประกอบการที่อยู่ในระบบที่จ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ
อืมจดแวตอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ได้หมดทุกอย่างเลยค่ะไปซื้อจากที่ร้านขนาดเรื่องขนาดสถานที่นี่ไม่ใช่ปัญหาละขอแค่ว่าถ้าเขาอยู่ในระบบฐานภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยถ้าเขาจ่ายตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะสามารถออกใบกำกับภาษีมาให้ได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะ
มาตรการอื่นๆครับ โอ้ครับ
เราก็เริ่มใช้กฎหมายใหม่ที่เก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างมาระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าช่วงต้นเราลด อัตราภาษีให้นะคะจ่ายแทนที่จะต้องจ่ายเต็มหนึ่งร้อยก็จ่ายเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ณช่วงก่อนโควิดแต่ว่าพอปีที่แล้วเนี่ยประชาชนเนี่ยต้องจ่ายภาษีและที่ดินสิ่งปลูกสร้างเนี่ยจ่ายในอัตราเต็มนะคะเพราะว่าภาษีตรงนี้มันจัดสรรคืนให้กับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเขาจะได้นำไปพัฒนาท้องที่ที่ท่านอยู่อาศัยนะคะแต่
ครับ ครับ
ค่ะ
ว่าปีนี้สำหรับของขวัญปีนี้ปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รัฐบาลเนี่ยลดภาษี ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างให้ร้อยละสิบห้าค่ะ
ครับ
สำหรับการจัดเก็บภาษีปี สองห้าหกหก นี้นะคะเพราะว่าปีที่แล้วเราไม่ได้ลดปีก่อนลด
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อืมค่ะ
ครับอันนี้คือสำหรับที่ดินทุกชนิดเลยใช่ไหมครับที่ดินเกษตรที่ดินรกร้างว่างเปล่าเพื่ออยู่อาศัยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้บางบางบางส่วนยังมีข้อยกเว้นอยู่ถ้าเป็นที่ดินเกษตรยังยังได้อยู่นะคะ
อ่าครับ ฮะงดเว้นภาษีสองปีใช่ไหมฮะ ฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ต้องไปดูในรายละเอียดว่าประเภทไหนที่ยังได้รับการยกเว้นอยู่อีกนิดนึงบ้างนะคะ
ครับ อืมครับ
ที่ดินก็ลดแล้วค่ะมีเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านไหมคะ
ค่ะ มีค่ะ ลดค่าจดทะเบียนการโอนอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
จากร้อยละสองเหลือร้อยละหนึ่งนะคะ
ค่ะ
และก็ลดค่าจดทะเบียนการจำนองอสังหาริมทรัพย์จากร้อยละหนึ่งเหลือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ใช้ได้กับทั้งบ้านมือหนึ่งมือสองนะคะ จะเป็นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดอาคารพาณิชย์ห้องชุดได้หมด
อืม
แต่ว่า ราคาจะต้องไม่เกินสามล้านบาท หรือว่าวงเงินจำนองก็ต้องไม่เกินสามล้านบาทต่อสัญญาค่ะ
อืมราคาซื้อขายไม่เกินสามล้านบาทประมาณนั้นใช่ไหมคะท่านรอง
ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ก็ยังมีของกระทรวงอื่นด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
อย่างของกระทรวงพาณิชย์ที่จัดมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เรื่องลดราคาค่าครองชีพ และสิ้นปีนี้จะจัดใหญ่ที่สุดเป็นครั้งที่ ยี่สิบสอง ก็คือ New Year Grand Sale ต้อนรับปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็ท่านผู้ฟังลองไปดูป้ายไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าร้านค้าปลีกต่างๆที่เขาร่วมรายการลดราคาค่าครองชีพประชาชนนะคะ กับกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยมีสินค้า สิบสาม ล้านกว่ารายการที่มาร่วมลดราคาค่ะ
ครับ
ลดตั้งแต่ สิบ ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออนไลน์ก็ร่วมลดด้วยนะคะ
ครับ
คืออันนี้น่าจะ เอ่อกระตุ้นเศรษฐกิจได้ด้วย เพราะว่า ของบางอย่างเนี่ยเราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องซื้อเฉพาะ เอ่อ ช่วงปีใหม่ถ้ามันเป็นของใช้ชีวิตประจำวัน และโครงการนี้ก็เริ่มแล้วนะคะ จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมค่ะ